หัวข้อของวันนี้นะครับ มันจะเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องระบบ อากาศอัด เอ่อจริงๆต้องเรียกระบบอากาศอัดนะครับ แล้วก็ เอ่ออีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์พลังงานในปั๊มกับพัดลมนะครับ ผมยกอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ในในโปรแกรมอ่ะจริงๆเรื่องเรื่องต่อไปมันจะเป็นเรื่องระบบปรับอากาศกับทำความเย็นนะครับ แต่ว่าพอดีมันเกี่ยวข้องกับ เอ่อมอเตอร์พอดีก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เราเริ่มเลยนะครับ ในระบบอากาศอัดหรือว่า compressed air system เนี่ย มันก็ ระระบบหลักๆเนี่ยมันจะประกอบด้วยอันนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ไล่ดูไปทีละทีละอันก็แล้วกันนะ ตัวตัวหลักจริงๆจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเบอร์สองเนี่ยนะครับ ที่ที่เป็นดำๆนี่นะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ ที่ที่เมื่อคืนส่ง สไลด์ไปให้ตอนดึกๆนั่นคือผมหารูปมาใส่เพิ่มอ่ะมันจะได้เห็นชัดนะครับ แต่เดี๋ยวดูไดอะแกรมอันนี้ก่อน เอ่อตัวหลักๆคือตัวนี้นะครับ ตัว air compressor ตัวนี้นะครับ มันก็ทำหน้าที่อัดอากาศนะครับ มันก็จะเอาอากาศเข้ามาทางนี้ก่อนเนาะก็ต้องผ่านตัวกรองอากาศอะไรเงี้ยนะครับ ก็การก็เอาฝุ่นละอองอะไรออกไปก่อน จากนั้นก็เข้ามาที่ air compressor นะครับ air compressor เนี่ย ถ้าเรา นึกถึงตอนที่เราเรียน thermo เนี่ย กระบวนการทางทฤษฎี มันจะเป็น เอ่อ isentropic process นะครับ แต่ว่า ใน มันจะเรียกว่าอะไรนะ ในทางปฏิบัติมันไม่ใช่ แต่ว่า ในทางทฤษฎีรองลงมา จะเรียกว่าไงนะ ทฤษฎีจ๋าคือ isentropic นะครับ แต่ว่าในทางทฤษฎีรองลงมาเนี่ย มันจะเป็นเราเราจะมองมันว่าเป็น polytropic นะครับ เอ่อถ้าเป็น isentropic ของอากาศเนี่ย ค่า n ยังยังจำค่า n ได้อยู่เปล่าไม่รู้นะ พี วี ยกกำลัง k เท่ากับค่าคงที่อ่ะหรือว่าถ้าเป็น polytropic ก็คือ พี วี ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่เนี่ย เอ่อ ถ้าเป็น isentropic process เนี่ย n มันจะเท่ากับ k นะครับ แล้ว k ของอากาศคือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น polytropic เนี่ยไอ้เครื่องอัดอากาศเนี่ยเรามักจะมองว่ามันเป็น polytropic process ที่มีค่า n เท่ากับ หนึ่งจุดสาม นะครับ เดี๋ยวมีสมการให้ดูนะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังก่อนว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้เป็นทั้ง isentropic ไม่ได้เป็นทั้ง polytropic เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ย เรามักจะนิยมวิเคราะห์ให้มันเป็น polytropic ที่ n เท่ากับ หนึ่งจุดสาม นะครับ ซึ่งถ้าอันนั้นก็เป็นทฤษฎีระดับหนึ่งละ แต่ว่าถ้าเป็นทฤษฎีจ๋าเนี่ยก็จะเป็น isentropic ที่ n เท่ากับ k เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เอาว่าไปก่อนนะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้พออากาศเข้ามาใช่ไหมครับ เวลามันถูกอัดเนี่ย ถูกอัดก็คือ ถูกอัดนี่ก็คือมันก็จะถูกเพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิถูกไหมอากาศที่ออกมันก็เลยจะมีความดันสูงขึ้น ซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนี่ยเราไม่อยากได้นะครับ มันก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวที่สามคือตัว after cooler เนี่ยตัวหล่อเย็นอากาศเนี่ยเข้ามานะครับ เราจะหล่อเย็นด้วยอะไรก็มีน้ำหล่อเย็นอะไรเข้ามานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปผ่านตัว ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัว dryer นะครับ ก็มีระบบดูดความชื้นนะครับไอ้ไอ้การดูดความชื้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ เอ่อ ไม่สารดูดความชื้นก็ใช้ตัวคอยล์เย็นก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะกำจัดความชื้นด้วยวิธีไหนนะครับกำจัดด้วยผิวเย็นหรือว่ากำจัดด้วยสารดูดความชื้น จากนั้นก็มาที่ถังพักนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นถังเก็บอากาศอัดเป็น compressed air tank นะครับ แทงตัวนี้ก็ แทงตัวนี้จะเป็นตัวพักอากาศอัดนะครับ พร้อมที่จะจ่ายเข้าระบบต่อไปนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาอากาศไปใช้เราก็ต้องทำให้มันแห้งก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นคอยล์เย็นละนะครับ ที่ทำให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ค่อยจ่ายไปที่โหลดก็คือเป็นจุดใช้งานต่างๆในโรงงานเรานะครับ เดี๋ยวว่าจะมีรูปให้ดูว่าไออากาศอัดที่ว่าเนี่ยเรา เราเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง เอ่อเพราะฉะนั้นระบบมันก็คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือผ่านตัวนี้ นะครับอัดอากาศก่อนเราก็ต้องผ่านกรองผ่านอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็มาลดอุณหภูมิลงนะครับ เพราะว่าตอนที่เราอัดมาเนี่ยเราใส่พลังงานเข้าไปใช่ไหม อุณหภูมิความดันเราสูงขึ้น เราก็ลดอุณหภูมิมันลงนะครับ จากนั้นก็มาดักความชื้นหน่อยนะครับ เพราะว่า อากาศที่เข้ามาเนี่ยมันก็คืออากาศรอบๆตัวเรานี่แหละ มันก็มีทั้งตัวอากาศแห้งและความชื้นใช่ไหมครับ ตามที่เราเรียนใน เรื่อง psychrometry ของอากาศเนี่ยเนาะเวลาเราอัดมันก็อัดทั้งไอน้ำอัดทั้งอากาศแห้งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆมันเป็นอากาศแห้ง เราก็จะเอาพวก สารดูดความชื้นเนี่ยมามาดักไอน้ำออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ในในถังเก็บอากาศตัวนี้นะครับ เบอร์ห้านี่นะครับ เวลาอ่าแล้วเวลาตัวนี้ก็เป็นโหลดเป็นภาระที่เราจะใช้ เวลาเราเวลาเรามีการใช้งานเนี่ย อากาศจากถังมันก็จะไหลไปที่ไปที่โหลด ถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวในในถังพักตัวนี้มันก็จะมีการตั้ง pressure switch เอาไว้นะครับ เวลาความดันในถังมันตกลงจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันถึงจะไปสั่งให้อากาศไอ้เครื่องอัดอากาศมันเดินเครื่อง นะครับ แล้วก็เติมอากาศเข้ามาในถังอันนี้นะครับ แล้วพอถังมันได้ความดันสูงถึงระดับหนึ่งปุ๊บมันก็ตัดนะครับ แล้วก็ในถังก็มีการใช้งานลมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่พอความดันมันตกลงปุ๊บก็มาสั่งต่อเครื่องอัดอากาศใหม่ อันนี้มีใครสงสัยไหมครับ คือตัวนี้มันทำตัวเหมือนเป็น buffer อะ เข้าใจคำว่า buffer ป่ะมันมันมันคือเหมือนกันชนอะ สมมุติถ้ามันเหมือนปั๊มน้ำตามบ้านเราอะก็คือชุดชุดถังพักนี่ไม่มีสมมุตินะครับแปลว่าอะไรเวลาเราเปิดใช้ลมทีหนึ่งเครื่องอัดอากาศก็เดินทีหนึ่งนึกออกไหมครับ นึกออกไหมพอเราหยุดใช้งานมันก็ไปสั่งตัดตัวเครื่องอัดอากาศเรา เปิดใช้งานลมทีหนึ่งก็เครื่องอัดอากาศก็เดินทีหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนปั๊มน้ำตามบ้านเราเปิดก๊อกทีปั๊มก็เดินปิดก๊อกปั๊มก็หยุดอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะมันก็จะ ทำให้เครื่องเรามันเดินเดินหยุดหยุดบ่อยๆแล้วมันจะสึกหรอแล้วมันก็จะเจ๊งเร็วนะครับงั้นตัวไอตัวถังพักอากาศเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็ช่วยให้ถังพักไม่ต้องตัดต่อบ่อยๆนะครับ พอพอนึกภาพออกนะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาจริงๆของมันนะครับก็ให้เห็นว่าปั๊มลมจริงๆอ่ะเราจะมองไม่เห็นไส้ในหรอกนะครับเพราะว่า มันจะถูกบรรจุไว้ในตัวกล่องแบบเป็นตู้ตู้เป็นตู้ของมันไอ้เครื่องอาจจะก็อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังพักนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปใช้งานก็ต้องผ่าน dryer ก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเป็นคอยเย็นแหละไส้ในก็เป็นวัฏจักรอัดไอธรรมดาเลยเหมือนแอร์นั่นแหละเพียงแต่ว่าเรามาทำความเย็นให้กับ มามาลดอุณหภูมิเออโทษ มาดักความชื้นให้ในอากาศก่อนที่จะส่งไปใช้งานตามจุดใช้งานนะครับ เอ่อวิธีดักความชื้นเราก็ทำผิวเย็นน่ะเหมือนกับ เหมือนกับแอร์นี่แหละนะครับเพื่อดักให้ ให้ไอน้ำมันกลั่นตัวลงอะไรเงี้ยนะครับหลักการเหมือนเหมือนแอร์เลยนะครับใช้ผิวคอยเป็นตัว สร้างผิวเย็นที่อุณหภูมิต่ำกว่า dew point แล้วก็ให้มันให้ไอน้ำในอากาศมันกลั่นตัวลงนะครับ อากาศที่ออกตรงนี้ก็จะแห้งนะครับ ระหว่างทางก็จะมีเนี่ยมีจุดกรองอากาศอยู่เรื่อยๆนะครับ นะเพื่อคอยดักฝุ่นดักอะไรเพราะว่า เอ่อที่ปลายทางของอุปกรณ์ที่ใช้ลมหรือว่าระบบ pneumatic ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นท่อขนาดเล็กนิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กรองฝุ่นกรองอะไรก่อนเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ปลายทางมันก็จะอุดตันได้นะครับ โอเคไหมอันนี้ก็หยาบหยาบ อีกอันนึงจะเป็นระบบ ที่เห็นเป็นภาพ รวมทั้งระบบนะครับ ไอ้ที่เราเห็นอยู่ในกล่องเนี่ยจริงๆหน้าตามันก็ประมาณนี้ครับ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวกรองมีทั้งตัว มอเตอร์ขับ ตัวคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ยนะครับมีตัวหล่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็บรรจุอยู่ในกล่องนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะส่งจ่ายลมไปใช่ไหมตามท่อนะครับอย่างอันนี้มีหลายเครื่องก็ต่อ ต่ออนุไอต่อขนานกันนะครับ ก็ช่วยกันผลิตลมเข้าไปนะครับ จ่ายเข้าท่อลมปุ๊บ เอ่อมันก็จะไปเข้าตัว dryer นะครับ แล้วก็ไปเข้าตัว air receiver tank หรือว่า air เอ่อ compressed air storage tank นะครับ ก็แล้วแต่เขาเรียก จากถังพักตรงนี้ก็จะมีระบบ เอ่อ pressure switch ควบคุมนะครับ เอ่อเวลาเราต่อไปโหลดก็เนี่ยครับ ก็ต่อไปตาม โครงข่ายของไอ้ตัวท่อท่อลมอัดพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงไหนเป็นจุดใช้งานก็เนี่ยครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาอาจจะเป็นแบบปืนลมอะไรเงี้ยนะครับ ใช้เป่านู่นเป่านี่หรือว่าทำความสะอาด แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในห้อง clean room อะไรเงี้ยว่าไปนะครับ หรือว่าเราจะเอาลมไปใช้ขับพวก control valve หรือว่าเป็นตัวกระบวนการผลิตอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ อันนี้เขาเป็นโครงข่ายแบบมีถังพัก ที่ ตำแหน่งต่างๆในในจุดใช้งานในโรงงานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อ เพื่อให้ระบบมันเสถียรนะครับ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสองสามจุดที่อยากให้สังเกต อย่างอันเนี้ย สมมุติเราขยายดูนะครับ เอ่อเนี่ยที่จุดใช้งานเนี่ยมันก็จะมีระบบกรองระบบ ดักความชื้นเนี่ยอยู่เป็นจุดๆเสมอนะครับ เวลาเราจะเอาเอาลมอัดไปใช้งานนะครับ แล้วก็ แล้วก็ สังเกตเวลาเขาแท็บ ท่อลมออกจากท่อส่งจ่ายลมอัด สังเกตไหมว่าเขาจะแท็บออก ทางด้านบนของท่อเห็นไหมครับ เดาได้ไหมครับว่าทำไมเขาต้องแท็บออกด้านบนไม่แท็บออกด้านล่าง เดาได้ไหม เห็นไหมเนี่ยเวลาเขาเขาต่อ จุดใช้งานเวลาเขาจะต่อต่อท่อแยกเอาลมออกไปใช้งานเขาจะต่อด้านบนของท่อนะเขาไม่ไม่เจาะออกด้านล่างนะเห็นไหมครับ ลองเดาหน่อยไหมว่าทำไม ทำไมเขาถึงไม่ต่อด้านล่างเขาต่อออกด้านบนแทน
เกี่ยวกับแรงดันไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับอากาศมีแรงดัน กระจายเต็มภาชนะอยู่แล้วครับ เดาดิเดาเดา เงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ เงียบแล้วสมองหยุดครับต้องช่วยกันคิดช่วยกันตอบหน่อย เดาอีกเดาอีก
เกี่ยวกับ
เดาหน่อย
พวกเอ่อการสูญเสีย head อะไรพวกนี้ไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับ เดาถูกไหมเนี่ย มันมีประเด็นหลักคือเรื่องของความชื้นนะครับคือคือไอน้ำไม่ใช่นะอากาศที่วิ่งในท่อเนี่ยยังไงซะมันก็ไม่สามารถกำจัดความชื้นออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ เวลามันวิ่งไปเรื่อยๆตามท่อนี่มันก็มีโอกาสที่ มันอาจจะมีไอน้ำบางส่วนควบแน่นเป็นหยดของเหลวนึกออกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต่อท่อออกข้างล่างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ไอตัว น้ำควบแน่นเป็นหยดที่เราเรียกว่า condensate เนี่ยมันอาจจะหลุดเข้ามาในในท่อลมได้เงี้ยนะครับเขาก็เลยเพื่อป้องกัน หยดน้ำเข้ามาปนกับลมอัดก็ก็เลย tap ท่อออกข้างบนนะลมประมาณนี้นะครับ จริงๆเขาก็ safety กันอุตลุดอยู่แล้วนะคือ tap ข้างบนด้วยแล้วแถมอีตรงเนี้ยก็ยังมีชุดกรองชุดดักความชื้นอะไรอีกนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือปลายทางเนี่ยมันเป็นท่อลมขนาดเล็กนิดเดียวเองอะผมไม่แน่ใจว่าคุณเรียน lab pneumatic กันบ้างหรือยังไม่รู้นะ ติดโควิดมาจะสองปีแล้วเนี่ย ก็ถ้าได้เล่นเล่น lab pneumatic อ่ะก็จะเห็นว่าท่อลมมันเล็กมากนะครับ มีน้ำมีฝุ่นเข้าไปมันก็จะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ pneumatic ของเรานะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้นะนี่คือโครงข่ายใหญ่ๆที่ที่ เอ่อที่ให้เห็นภาพว่าทั้งระบบเป็นยังไงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างของพวก เอ่อโหลดหรือว่าภาระที่เราจำเป็นจะต้องมีระบบอากาศอัดนะครับ ก็ เอ่อ ให้ใช้วิชานี้ไหมที่ผมพูดเรื่อง control valve ไปแล้วอ่ะ ใช่วิชานี้ป่ะครับไอตัวเนี้ยไอตัว หัวโตๆของวาล์วเนี่ย ใช่วิชานี้ไหม ใช่เปล่า ว่าทำไมถึงต้องมีระบบอากาศอัดหรือ compressed air เนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างอย่างตรงนี้นะครับ เอ่อวาล์วจริงๆอ่ะมันก็เป็นเป็นแค่ตัวนี้นะวาล์วจริงๆอยู่ตรงนี้เองนะครับแล้วก็ไส้ในก็ให้นึกภาพว่ามันเป็นบานประตูอ่ะใช่ไหม แล้วก็ต่อกับไอ้ตัววาล์ว stem ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ต้องยกขึ้นยกลงใช่ไหมถูกไหมครับ ยกขึ้นก็คือเปิดให้ของไหลวิ่งผ่านได้ใช่ไหมครับ นึกออกไหมถ้าจะไม่ให้ของไหลวิ่งผ่านก็ ดันประตูปิดลงมาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ เวลาเราถ้าปกติก็ใช้มือใช่ไหมเป็นเกลียวใช่ไหมครับแล้วเราก็เอามือขันเอาแต่ว่าพอเป็น ระบบอัตโนมัติเนี่ย เราก็จะใช้มันมีหลายอย่างนะครับจะใช้ลมก็ได้จะใช้มอเตอร์ก็ได้นะครับไอตัวการเลื่อนวาล์วขึ้นลงตรงนี้จะเอามอเตอร์ก็ได้จะใช้ลมก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ลมเนี่ยก็คือเนี่ยมันก็จะต้องมีไอ้ตุ้มหัวโตๆข้างบนเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่า actuator นะครับ เดี๋ยวนะ เขียนให้ดูก่อน นะ เอ่อข้างในเป็นยังไงอ่ะข้างในเลื่อนมาดูรูปทางขวานะครับแล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ ถ้าเป็นภาษา ไม่รู้คุณต้องเรียนไอ้นี่ไหมต้องเรียน เออจริงๆภาษา pneumatic หรือว่าภาษาไอ้ digital digital control อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันน่ะ มันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เป็น normally open normally close อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยินคำพวกนี้เปล่า เอ่อ ถ้าเป็นอันนี้ เห็นเห็น keyword อันนี้นะเขาเขียนว่า air to close ใช่ไหมแปลว่าวาล์วแบบนี้มันเป็นประเภท normally open นะครับ เอ่อ สมมุติมันเป็น normally open เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่า เราเห็นสปริงนะครับคือปกติถ้าเกิด เราไม่ทำงานอะไรเนี่ยวาล์วตัวนี้มันจะเป็นแบบ normally open ก็คือเปิดอยู่นะครับเปิดอยู่แปลว่าแรงสปริงมันค้ำเปิดอยู่นะครับก็คือเนี่ยสปริงมันก็จะดันตัว ไดอะแฟรมขึ้นแล้วก็จะยกตัว stem ตัวนี้ขึ้นนะครับตัวก้านวาล์วตัวนี้ขึ้นนะครับ แต่เมื่อไหร่เราอยากจะปิดวาล์วเนี่ยเราจะจ่ายลมอัดมานะครับเนี่ยเราก็จะจ่ายลมอัดมา มันก็จะดันไดอะแฟรมใช่ไหมครับแล้วก็ดันก้านวาล์วเนี่ยลงแล้วมันก็จะมาปิด โอเคไหมครับ อันนี้เป็นแบบ normally open นะครับลมก็จะเข้าข้างบนเห็นไหมวาล์วเป็น normally open เนี่ยวาล์วจะเข้าข้างบนแล้วก็เป็น air to close normally open นะครับ ถ้าเกิดเราเอาหลักคิดนี้มาดูรูปทางซ้ายมือ ก็แปลว่า ไอ้ทางขวาเนี่ย วาล์วอ่ะมันเป็น normally open ใช่ไหมหรือว่าเป็นแบบ air to close ใช่ไหมก็คือลมเข้ามาเพื่อปิด วาล์วเป็น normally open ใช่ไหมลมมันก็เลยต้องดันที่หัว เวลาอยากจะ เออเวลาอยากจะปิดก็เอาลมดันดันไดอะแฟรมดันก้านวาล์วลงเพื่อปิดนะครับ แต่พอมาดูด้านซ้ายเป็นไง เห็นเห็นลมที่มันเข้าไหมครับ ลมมันเข้าด้านล่างเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้แปลว่า แปลว่าวาล์วตัวนี้มันเป็นแบบ normally close นึกออกไหมครับถ้าเราอยากจะเปิดวาล์วเนี่ยเราก็ต้องเอาอากาศเข้ามาดันข้างล่างขึ้นไป ถูกไหมเนี่ยลมเข้าข้างล่างก็จะดันไดอะแฟรมขึ้นก็ยกก้านวาล์วขึ้น อันนี้ก็จะเป็น air to open แต่ตัววาล์วเป็น normally close อันนี้ get ไหมครับ นะพอพอเห็นภาพนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าเออแล้วฉันจะมีไอ้ระบบ ลมอัดแบบวุ่นวายเมื่อกี้ไปทำอะไรนะครับแล้วจะบอกว่าไอ้ระบบลมอัดในโรงงานเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้พลังงานสูงมากด้วยนะ เพราะว่ามันต้องใช้อย่างนี้แหละครับเนี่ยหนึ่งคือเนี่ยใช้ในกลุ่ม control valve กลุ่มถัดไปก็เนี่ยครับพวก air gun ทั้งหลายอะไรพวกนี้นะหรือว่าอย่างพวกสเปรย์ทั้งหลายเนี่ยนี่ผมก็ไปเอารูปสเปรย์รถยนต์มาให้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าไอเนี่ยก็ใช้ลมอัดเหมือนกันนะครับ อืมเนี่ยไอ้พวกลูกสูบก้านสูบอะไรทั้งหลายที่คอยยกนู่นนี่นั่นในกระบวนการละเอียดละเอียดเนี่ยก็ใช้ลมเหมือนกันหรืออย่างเงี้ยที่เราเคยเห็นในพวกกระบวนการอิเล็กทรอนิกส์บ้างโรงงานประกอบรถยนต์บ้างเวลาเราเห็นพวก ไอ้ มือจับหรืออะไรพวกนี้มันเลื่อนไปเลื่อนมาวิ่งไปวิ่งมาตามรางยกขึ้นยกลงอะไรแบบนี้นี่ใช้ลมหมดเลยนะครับเป็น pneumatic หมดเลยนะครับ แล้วก็ อ่ะทวนความจำเรื่อง thermo เมื่อกี้แหละที่พูดถึงนะครับ อันนี้คุณลองไปทวนเรื่องเนี่ย isentropic process polytropic process ของก๊าซอุดมคติอะไรพวกนี้นะครับ ในในแง่ของเอ่อการวิเคราะห์ การทำงานของเครื่องอัดอากาศหรือว่าระบบอากาศอัดเนี่ย เราจะวิเคราะห์มันว่าเป็นกระบวนการทางทฤษฎีที่เป็น polytropic นะครับ พี วี ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ ปกติถ้าเป็น isentropic นะครับ ถ้าเป็น isentropic นะ อันนี้คือทฤษฎีจ๋านะครับ เอ่อ n มันจะเท่ากับ k ใช่ไหมแล้ว k อากาศเนี่ยมันก็คือ หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมครับ แต่ว่า แต่ว่าที่นิยมนะครับ ที่นิยมวิเคราะห์ เอ่อเครื่องอัดอากาศ อ่านลายมือผมหน่อยแล้วกันนะ เอ่อทางทฤษฎี ที่ไม่จ๋าแบบแรกนะครับ เขามักจะนิยมใช้ n เท่ากับสาม n เท่ากับ หนึ่งจุดสาม นะครับเนี่ยสมการนี้แหละนะครับ ถามว่าอากาศอัดต้องใช้งานเท่าไหร่ก็คือตัวนี้ นะครับไอ้เครื่องอัดอากาศต้องใช้งานเท่าไหร่ในการอัด คือคำนวณได้จากสมการนี้นะครับ อัดจากไหนครับ อัดจากความดันหนึ่งนะครับ เช่นความดันบรรยากาศนะครับ ไปยังความดันใช้งาน เช่น เก้า บาร์ สิบ บาร์ อะไรก็แล้วแต่จุดใช้งานในโรงงานเรานะครับ เอ่อ แล้วก็ อุณหภูมิอากาศที่เข้าออกอ่ามันจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ย คือนึกนึกภาพความเป็นจริงก่อนนะ เวลาเราจะใช้งานอากาศอัดเนี่ย ไอตัว พี สอง อ่ะ ไอตัวความดันใช้งานที่จุดต่างๆ ไม่ว่าจะไปดันหัว actuator ของ control valve นะครับ หรือว่าแรงดันอากาศที่เราจำเป็นต้องไปใช้ ในการขับเคลื่อนอุปกรณ์ในกระบวนการเราเนี่ย ตัวนั้นเราจะรู้ค่าก่อน พี สอง เนี่ยเราจะรู้ก่อน ส่วน พี หนึ่ง เนี่ยก็ไม่ต้องคิดมาก พี หนึ่ง ที หนึ่ง เนี่ยเป็นบรรยากาศอยู่แล้วนะครับ หนึ่งบรรยากาศก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ ถ้าเลขกลมๆก็ร้อยกิโลปาสคาลถูกไหมครับ ถ้าเป็นเลขที่ให้ท่องก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามสองห้า กิโลปาสคาลถูกไหม T บรรยากาศก็แล้วแต่นะครับ สามสิบ องศาบ้าง อ๋อไม่ใช่สิ ถ้าใส่สมการนี้ต้องเป็นเคลวินนะครับ ก็จะใช้เลขแบบ สองเก้าศูนย์ บ้าง สามร้อย บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะรู้หมดเลยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย พี หนึ่ง พี สอง ที หนึ่ง เนี่ยเราจะรู้หมดเลย แล้วถ้า n เราใช้ หนึ่งจุดสาม เนี่ยแล้วเราจะคำนวณงานจำเพาะได้นะครับ อันนี้เป็นงานจำเพาะนะ สังเกตนะมันเป็น W ตัวเล็กนะครับ มันยังไม่มี m dot มาคูณนะครับ ถ้าอยากจะเป็น W ตัวใหญ่ว่าตกลงมันต้องกินกำลังกี่กิโลวัตต์เนี่ย ค่อยเอา m dot มาคูณนะครับ ทีนี้ เเราจะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้ ที สอง เราจะคำนวณได้นะแล้วเราเราก็จะเห็นว่า ที สอง มันจะร้อนขึ้นมากๆ มันถึงเป็นเหตุว่าทำไมพออากาศออกจากเครื่องอัดอากาศแล้วเนี่ยมันจะต้องไปเข้าตัวที่เรียกว่า after cooler อีก คือต้องหล่อเย็นมันลงนะครับ จริงๆหล่อเย็นเนี่ยมันมีเหตุผลอีกอันหนึ่งด้วยนะ คือ เอ่อเรารู้ว่าอากาศ หรือก๊าซเนี่ยเวลาอุณหภูมิมันสูงอ่ะ ปริมาตรจำเพาะมันก็สูงด้วยนึกออกไหมครับมันก็ฟูใช่ไหมมันก็พองใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราอยากให้ เอ่อถังเก็บอากาศเราอ่ะเก็บอากาศอัดได้มวลมากๆอ่ะเราก็จะต้องทำให้อากาศอัดนั้นอ่ะมีอุณหภูมิต่ำลงนึกออกไหมครับพออุณหภูมิต่ำลงหนาแน่นมากขึ้นปริมาตรจำเพาะลดลงเนี่ย ด้วยปริมาตร เท่าเดิมเนี่ยเราจะเก็บอากาศอัดได้ได้มวลมากขึ้น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น after cooler มีมีประโยชน์อยู่สองอย่างหนึ่งคือ คล้ายๆ compact อ่ะให้อากาศมันมีมวล แน่นๆนะครับเวลาเก็บในถังเก็บมันจะได้เก็บมวลได้เยอะๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือลดอุณหภูมินะเพื่อ ไม่ให้อุปกรณ์มันเสียหายนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะทีนี้ถามว่าสมการนี้ใช้ทำอะไร ในแง่ของการอนุรักษ์พลังงานนะสมการนี้มีประโยชน์ที่สุดละนะครับ อย่างมาตรการที่เราจะเจอแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างมาตรการที่เราจะเจอเนี่ย หลักๆของเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้พูดต่อไปนะแต่ว่าพูดในเทอมสมการนี้ก่อนนะครับ เช่น ถ้าเราตั้ง พี สอง สูงเกินไปนะครับ สมมุติ จริงๆอุปกรณ์ใช้งานแค่แปดบาร์เงี้ยแต่เราจ่ายอากาศอัดไปตั้งเก้าบาร์หรือสิบบาร์อย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราลดความดันส่งจ่ายเราลงอ่ะจากแปดบาร์เก้าบาร์เอ้ยสิบบาร์เก้าบาร์ให้เหลือแค่ แปดจุดห้า หรือเก้าเนี่ย เราจะประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่เนี่ย นึกออกไหมครับว่าเราจะทำยังไง ครั้งแรกเนี่ยเราก็อาจจะคำนวณว่าเฮ้ยที่ พี สอง เท่ากับสิบบาร์เว้ย เราใช้งานเท่าไหร่เอ้ยใช้เอ่อใช้งานในการอัดอากาศเท่าไหร่ เราคำนวณครั้งที่สองครับ เราลด พี สอง จากสิบบาร์เหลือเก้าบาร์เราจะคำนวณได้ว่า W นี้เป็นเท่าไหร่นึกออกไหมครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะคำนวณได้ว่าเราจะลดพลังงานลงได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ get ไหมครับอันนี้ get ไหมอันนี้คือหนึ่งนะอันนี้คือมาตรการหนึ่งคือปรับ ปรับลดแรงดัน ส่งจ่ายของเครื่องอัดอากาศให้มัน พอเหมาะกับภาระนะครับอันนี้คือหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่คุณจะเจอบ่อยๆคืออันนี้ครับ ลด อุณหภูมิขาเข้าของอากาศอัดนะครับเพราะว่าถ้าเราลดอุณหภูมิขาเข้าของอากาศอัดได้เนี่ย เออ เราจะได้อากาศที่มัน เรียกว่าอัดได้มวลมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดกำลังการใช้ต่อหน่วยลดลง ถ้าเกิดเราแทนค่าอุณหภูมิ ขาเข้า ครั้งแรก ที หนึ่ง เป็นค่าหนึ่งใช่ไหมเช่นอุณหภูมิทั่วๆไปเช่นแบบสามสิบองศาอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะคำนวณงานได้ค่าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราสามารถไปดึงลมเย็นน่ะ จากเช่นอาจจะเป็นพื้นที่ปรับอากาศที่อากาศมันสะอาดพอสมควรเนี่ย เราเอาลมเย็นมาป้อนเข้าเข้าเครื่องอัดอากาศเลยเนี่ย เราจะใช้กำลังลดลงอะไรเงี้ยเราก็สามารถเทียบกันได้ว่าเราใช้กำลังลดลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ งั้นพึ่งสมการทฤษฎีอันนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ